สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านวันนี้พามาชมรถเข้าใหม่หนึ่งคันสวยๆนะครับยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้อะไรเลยนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ารถเดิมๆนะครับยังไม่ได้อาบน้ำคำว่ายังไม่ได้อาบน้ำหมายถึงยังไม่ได้ทำสีขัดเคลือบทำความสะอาดต่างๆนะครับวันนี้ล้างเบื้องต้นแล้วก็ตั้งโชว์เลยผมพาดูรอบคันนะครับ กระจังหน้าสีโครเมียมนะครับ มีไฟตัดหมอก ไฟหน้าด้านบนมีโครเมียมตัด คันนี้แต่งมานะครับ เปลี่ยนล้อแม็กมา เป็นล้อแม็กขอบ18นะครับดูสวยแค่เปลี่ยนล้อแม็กก็ดูดีขึ้นเยอะเลยครับ แล้วก็ล้อไม่ยื่นมาจากตัวรถด้วย ไม่มีปัญหาเรื่องขนส่ง กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวติดที่กระจกนะครับ แล้วก็คันนี้จะได้ในส่วนของ ที่กันรอยขีดขูดที่เปิดประตูนะครับ ที่เหยียบบันไดข้างจะมีสี บอลเงินติดมาด้วยทำให้ดูสวยงามขึ้นครับ ถ้าลูกค้าสังเกตดีๆนะ จะมีรอยขีดขีดขีดเพียบขนแมวเพียบเลยนะครับสีดำเพราะว่ายังไม่ได้เก็บงานนะเดี๋ยวเราต้องทำดูแลเก็บทำสีให้ลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่คือเดิมๆนะครับ กระบะหลังครับยังเงาวับเลย ไม่มีสนิมเลยเนาะ ดูยังใหม่เลย นี่ครับรอยอาร์คยังอยู่ครบนะครับ เดิมๆนะ รอยเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับ นี่แค่เปลี่ยนล้อแม็กมานะครับก็ดูดีขึ้นเยอะ ลูกค้าท่านไหนสนใจต้องรีบนะครับเพราะว่า D-Max ไปไวมากเป็นรถตลาดนะครับคนไทยนิยม ไปไวมาไวครับ ลูกค้าไม่ต้องซีเรียสเรื่องของรอยต่างๆนะเพราะว่าเรายังไม่ได้เก็บงานจริงๆเดี๋ยวพาชมภายในนะครับ แผงประตูของ D-Max จะเป็นสีดำนะครับ แต่ว่าที่พักแขนนี้จะเป็น หนังนะครับหนังสีดำนะตัดด้วย แถบตรงนี้สีเงินนะครับ กระจกข้างไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับจะเป็นสี เงาเงานิดนึงนะครับ ด้านหน้าด้านล่างข้างพวงมาลัยนะครับเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับผม ISUZU D-Max คันนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนัง สวยมากครับเบาะหนังอันนี้สภาพยังดีอยู่เลยครับ เบาะหนังคู่หน้าเลยนะ พวงมาลัย3ก้านนะครับแล้วก็จะมี แอร์แบ็กให้ด้วย เดี๋ยวมาดูเลขไมล์คันนี้ว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะครับ คันนี้รถปี 2019 นะครับลูกค้า เลขไมล์จะอยู่ที่ 138,938 กิโล ปี 2019 รถ 5 ปีเฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณปีละ 20,000 นิดๆนะครับก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับ ระบบเกียร์นะครับ ระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ ระบบแอร์ก็เป็นแบบมือหมุนปกตินะครับใช้งานสะดวก ระบบเครื่องเสียงจะเป็นเก่านิดหนึ่งใช้ CD แล้วก็เปิดวิทยุได้นะครับ ตรงกลางจะมีปุ่มฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ก็จะมีปุ่มใส่พระใส่อะไรได้ของจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับ คอนโซลด้านคนขับนะครับ จะเป็น หนังนะครับ ตรงนี้เป็นหนังนะ แล้วก็เปิดไปเป็นที่เก็บของเล็กๆน้อยๆได้นะ ตรงนี้ใส่มือถือใส่อะไรแล้วก็ชาร์จแบตได้นะครับ แล้วก็ยังมีด้านล่างด้วยนะครับ ด้านล่างตรงนี้ ก็ใส่ของได้เยอะหน่อย ที่ใส่คู่มือใช้รถ ด้านบนก็จะเป็นแอร์แบ็กนะครับ ด้านหลังก็ยังเป็นเบาะแคปของ Isuzu โดยตรงนะครับ ยังปั๊มโลโก้ Isuzu อยู่เลยครับ เบาะเหมือนไม่เคยได้ใช้และใหม่ๆอยู่เลยนะครับลูกค้า สภาพถือว่าใหม่มาก ด้านบนก็ยังถือว่าสวยอยู่ครับ รถปี 2019 จะมีตำหนินิดนึงในส่วนของ ตรงนี้ก็คือลูกค้าเจิมมานะครับ ผมพาชมห้องเครื่องก่อนนะครับ นี่คือห้องเครื่องของรถปี 2019 นะครับ รถกระบะก็คือรถใช้งาน ตัวนี้เป็นแผ่นเพลทนะครับ ยังอยู่นะ ความสะอาดภายในลองดูนะครับ สะอาดไหมกิ้งเลยนะครับ ความสะอาดภายใน ยังสะอาดอยู่เนาะ แผ่นกันความร้อนนะครับ ยังไม่ขาดเลยนะครับ ยังไม่ขาดเลยนะ ยังใช้งานได้ดีเลย สติ๊กเกอร์ต่างๆ อยู่ครบหมดนะครับ สรุปคันนี้นะครับ Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 cc ตัวแคป Hi-lander ยกสูงนะครับ ตัวนี้ปี 2019 นะครับ ราคาที่ 419,000 บาทนะครับ ลูกค้าถ้าเกิดว่าดาวน์0 บาทนะจะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าลูกค้าเพิ่มดาวก็จะผ่อนตามสัดส่วนที่ลูกค้าดาวขึ้นไปนะครับ หลักฐานนะครับลูกค้าทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เอาเอกสารยืนยันเกี่ยวกับอาชีพนั้นๆ ถ้าเจ้าของกิจการก็หนังสือรับรองบริษัทนะครับหนังสือจดทะเบียนต่างๆนะครับพนักงานบริษัทก็มีสลิปเงินเดือนกับ book bank ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับกรณีรับเงินสดลูกค้าสามารถขอใบรับรองเงินเดือนได้ แล้วก็ขอ book bank ย้อนหลัง 6 เดือนได้นะครับ อาชีพอื่นที่ไม่ใช่กับการเป็นลูกจ้างนะครับ สามารถเอาเอกสารทั้งหมดที่อ้างอิงกับการทำงานอาชีพของตัวเองนะครับ มา นั่นได้ด้วยนะครับ แล้วก็ลูกค้าแท็กซิ่งที่เซ็นมาแล้วหลายที่ไม่ผ่านนะครับ ก็มาปรึกษากันดูได้นะครับ เราสามารถทำให้ผ่านได้แล้วหลายคันนะครับยังไงก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ คันนี้รีบด่วนเลยนะครับ เพราะว่า รถตลาด ISUZU เนี่ยมาไวไปไวมากๆนะครับ ขอบพระคุณมากครับ